ก็สวัสดีนะคะทุกคนอยากจะมาเล่าว่า วันปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสรุปเหตุการณ์ว่าเปิดเข้าไปก็คือตกใจมาก ของเต็มหน้าบ้านเลย ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย เมื่อวันแม่4 เดือนที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ของแบบเยอะขนาดนี้อ่ะ คือแม่ฉันป่วยจ้าป่วยเป็นแบบ อาการทางจิตแล้วก็มีทางสมองเป็นโรคที่แบบสะสม ทุกสิ่งอย่างแล้วมันแบบปัจจัยด้วยเหตุปัจจัยอูเนี่ยแพมเพิร์ส คือแม่ไม่ทิ้งอ่ะ คือแม่รู้ตัวรู้เรื่องแต่แม่แบบเหมือนแบบหลงไปว่าแบบมันไม่สกปรกอ่ะ เราเข้ามาก็คือแบบโหของเต็มไปหมดเลย ซึ่งมันไม่เคยเยอะขนาดนี้ แล้วแม่ก็ไม่นอนในบ้านแม่ก็มานอนนอกบ้านด้วยเห็นไหมจ๊ะ คือแบบฉันน้ำตาไหลแล้วก็เศร้ามากคือเฮ้ยไม่คิดว่าจะมาเจอกับแม่ตัวเองอะ่ะ แล้วมันเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วจนแบบช็อกอะ่ะฉันช็อกมากเลยนะ แล้วฉันก็แบบ ร้องไห้โทษตัวเองว่าเฮ้ยเราแบบปล่อยแม่ทิ้งขนาดนี้เหรอ ซึ่งเราไปทำงานเนี่ย เราโอนเงินให้แม่ทั้งตุกทั้งเติบเนี่ย เดือนละสองคนนี้รวมกันเกือบ30,000แล้วก็เงินราชการแม่อีกอะ่ะ แม่ใช้เดือนละ30,000กว่า40,000อะ แต่แม่ก็แบบเราให้แม่แบบดูแลตัวเองหรือจ้างใครมาทำความสะอาด แม่ไม่จ้า แม่แบบไม่อยากให้ใครมายุ่ง เนี่ยต้องประเมินนะก็คือถ้าเกิดแม่ใครที่แบบ มีอาการทางจิตแบบว่าแยกตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ห่วงของจะไม่ให้ใครเข้าบ้านแล้วก็จะแบบ เออไม่เอาอะไรเลย จ้างให้เขาทำสแลนแบบ บังแบบทั้งสี่มุมเลยอะ่ะ ฝั่งบ้านตรงข้ามอะ่ะ คือไม่อยากจะให้ยุ่งกับใครอะ่ะ นี่แกกินข้าวได้แล้วพอตอนเช้าอะ่ะ แต่หน้าแกก็เหมือนแบบ หงอยๆแล้วฉันก็ดุแม่ไปเหมือนกันแหละว่าแบบอะไรเงี้ยเหมือนแบบ เราเห็นภาพนี้เราก็ร้องไห้แล้วแบบไม่ได้ปล่อยแม่อยู่กับหมาแล้ว เงินมันไม่ได้แก้ปัญหานะ มันต้องคอยดูนะ คือฉันรู้เลยว่าโหต่อให้เงินใช้มากมายแค่ไหน มันก็ไม่สามารถจะดูแลจิตใจ หรือดูแลคุณภาพชีวิตได้ ต่อให้มีเงินไม่เยอะอะแต่ว่าดูแลใกล้ชิด ทำอาหารที่ปรุงสุกใหม่หรือแบบว่า คอยแบบ คอยแบบให้กำลังใจคอยแบบ พาใช้ ชีวิตในสิ่งที่ถูกต้องอะคือมีคนดูแลไม่ใช่ปล่อย คือปล่อยแม่ทิ้งไว้แบบว่าอยู่คนเดียวก็คิดว่าแม่สามารถแบบคือ คนแก่อะพออายุเยอะเขาก็อ่อนแอเนาะ ก็กลับไปเป็นเด็กอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่ลูกอะ่ะ เมื่อพ่อแม่อ่อนแอลูกก็ต้องเข้มแข็ง ให้